สวัสดีครับวันนี้พบผมเขียวแล้วนะครับ แล้วก็น้องๆทีมงานผม วันนี้ผมมีรถ American muscle car นะผมหนึ่งรุ่นหนึ่งคันเอามาให้ชมให้เลือกซื้อกันนะครับผมเลือกซื้อเลือกเก็บนะครับเอาไว้จอดเป็น เขาเรียกอะไรของประดับที่บ้านก็ได้นะครับผมอ่ะเอาไว้ ใครซื้อไปก็เป็นโปรไฟล์ของคนนั้นเนาะคันนี้ก็คือ Ford Mustang นะครับตัว ห้าจุดศูนย์ นะครับ ห้าจุดศูนย์ เครื่อง ห้าพัน ซีซีครับผม วี แปด นะครับอันนี้ สี่ร้อยหกสิบ ม้านะฮะเคลมไว้ใน book เลยผมเคลมไว้ใน book สี่ร้อยหกสิบ ม้านะครับจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่าเป็นตัว minor change แล้วเรียบร้อยนะผมล้อแม็กเป็นล้อแม็กของนิสนะครับขอบ ยี่สิบ นะครับเป็นล้อแท้อ่าเป็นล้อแท้ครับผมแต่งโหลดจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้สีแดงนี่บอกว่าสวยฉ่ำทั้งคันเลยนะฮะสวยฉ่ำทั้งคันคันนี้หกปีนี่ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน นะฮะ ห้าหมื่นหกพัน นะผมบวกลบครับผมใครที่สนใจครับผมอยาก เอ่อเก็บรถสไตล์ American muscle car นะฮะที่เป็นม้าป่าโดยแท้จริงครับผมผมแนะนำคันนี้อีกหนึ่งคันนะผมคันนี้ผมเปิดขายไว้ในราคาแค่ สามจุดห้าเก้า นะผมจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ สองจุดแปดห้า นะฮะหรือว่าใครต้องการซื้อสดก็ยินดีเลยผม แต่งโหลดจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะฮะคันนี้แต่งโหลดจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยเอ่อข้างหลังตรงนี้เป็นคาร์บอน Kevlar นะฮะคาร์บอน Kevlar ducktail ครับผมคาร์บอน Kevlar แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ Shelby นะผมเป็นชุดแต่งของ Shelby แล้วนะฮะ Shelby ถ้าใคร เขาเรียกอะไรอะป้ายนี่จริงๆผมชอบนะผมสจหนึ่งสี่หนึ่งห้านะฮะถ้าเกิดว่าใครจบราคาได้ผมให้ป้ายนะผมอันนี้ผลรวมยี่สิบสี่นะครับ สิบเต็มสิบไม่หักครับผมอันนี้ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยใช้แล้วมีเสน่ห์นะผมสำหรับเลขนี้เนาะแล้วก็ท่อนะฮะผมเพิ่งไปเปลี่ยนมานะวันนี้ผมทำเองนะผมไปเปลี่ยนมาเป็นท่อสแตนเลสนะน้องดิ้งเนาะ เป็นท่อสแตนเลสนะผมทำที่พีอาร์ท่อซิ่งนะผม Akrapovic นะฮะเป็นสแตนเลสทั้งเส้นก็จะลั่นๆนะผมแล้วก็มีโหมด ปรับเสียงนุ่ม เสียงเบานะฮะอันนี้ปรับได้ที่พวงมาลัยโอเค แล้วคันนี้เป็นรถเอ่อเขาเรียก เกียร์เกียร์เขาจะเป็นตัวสิบ speed แล้วผมมีเกียร์สิบ speed ก็ขับขี่ดีนะผมขับว่าขับขี่ดีนะว่าผมไปลองขับมาแล้ว ตรงนี้เป็นคาร์บอน Kevlar เลยนะผม ครอบเป็นคาร์บอน Kevlar ครอบอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องหน่อยเนาะไปดูห้องเครื่องหน่อย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นะครับ คันนี้กุญแจ มีสองชุดนะครับมีสองชุดเลย เดี๋ยวสองชุดเลย อ่าเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะผม ทำไมเขาถึงหากันจังทำไมมันหายากจังนะคันนี้ ใครที่ซื้อไปก็ save เงินได้อีกประมาณโอ้โหล้านกว่าบาทนะผม อ่าชืบแล้วก็ใส่โช้คมาให้เรียบร้อยนะผมชุดโช้คฝากระโปรงนะฮะใส่มาให้เรียบร้อย ค้ำ เป็นตัว จี ที นะฮะ Mustang GT ห้าจุดศูนย์ นะผมสัญลักษณ์ ห้าจุดศูนย์ อยู่ครบห้องคงห้องเครื่องเดิมๆนะผมเดิมๆเนียนๆนะนี่คือสไตล์รถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมเขาซื้อเขาคัดกันแบบนี้ฮะถ่ายให้ดูให้เห็นกันใกล้ๆครับผมใครที่ไม่มีเวลามานะซื้อสดก็โอนเงินเต็มจำนวนผมสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมครับผมยินดีอย่างยิ่งเลยนะอันนี้กันชนนะครับชุดกันชนหน้าเปลี่ยนเป็นตัวเชลบี้เรียบร้อยนะครับผมเชลบี้ จี ที สามห้าศูนย์นะก็จะดูมีมิติสีดำตัดกับสีแดงทำให้มันดูยิ่งขึ้นนะฮะทำให้มันดูยิ่งขึ้นเดี๋ยวไปดูภายในกันตรงนี้ป่ะ อ่ะ เป็นรถสปอร์ตอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ เอ่อสองประตูแต่ว่ามีสี่ที่นั่งนะผมสองที่นั่งหน้าสองที่นั่งหลังแล้วเบาะผมบอกนะใหญ่มากครับผมนั่งสบายนั่งสบายนั่งสบายนะผมนั่งสบายมากเลยฮะ เอ หัวเอ่อครอบเกียร์ตัวนี้เป็นคาร์บอนนะเป็นคาร์บอนสวยดีครับผมจอ มีชุดเนชุดอะไรครบหมดครับผมมีครบหมดเลยนี่โอ้โห control มันเหมือนเหมือนชุดเครื่องบินเลยเว้ยดิงนะเหมือนชุดขับเครื่องบินเลยนะก็เท่ดีผมเท่ดีเท่ดีแล้วก็มีกล้องนะผมมีกล้องหน้ารถนะกล้องหน้ารถให้อ่าหน้ารถหน้าหลังเลยผมมีตรงนี้ก็จะเขาเรียกอะไรอ่ะมีกล้องถอยหลังครบนะครับเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะภายในเบาะหนังสีดำพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction อ่าลองดิ้งมาดูชุดพวงมาลัยผมเป็น multifunction แล้วก็มี paddle shift นะฮะ paddle shift อ่าลบบวกครบเลยสัญลักษณ์ม้าป่านะผมสัญลักษณ์ม้าป่า เออดีๆนะผมว่าโอเคแล้วก็มันได้รถปีใหม่ด้วยผมขับใช้งานได้ทุกวันนะฮะรถพวกนี้ขับรถใช้งานได้ทุกวันนะเพราะว่าผมก็ขับอยู่เหมือนกันนะเฮ้ยดิ้งเหมือนมีชุดบุ๊กคู่มือไหมอยู่ในนั้นน้องเปิดให้ ดูหน่อย อ่านี่ให้ดิ้งไปดิ้งอ่านะผมนะ มีคู่มือคู่มือครบเลยนะฮะครบเลยครบเลยอ่านี่ฮะมีครบเลย นี่แหละครับผม ซื้อรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งก็จะได้สวยๆแบบนี้นะฮะ เราขายแต่รถสวยเท่านั้นนะครับผม อ่ะ เนียนอยู่นะเนียนอยู่นะผมว่าเนียนอยู่ สวยแล้วผม โดยรวมถือว่ามีเสน่ห์มากนะครับถือว่ามีเสน่ห์มากผมรถรถสีแดงสีแดงออกโอ้โห ฉ่ำมากผมฉ่ำมากแล้วก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตเนาะสเกิร์ตข้างก็จะเป็นสีดำด้านนะผมตัดกับสีแดงมันจะทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติแล้วก็โดดเด่นขึ้นมานะครับอ่ะฝากไว้ด้วยครับผมใครที่ หารถนะผม American muscle car นะผมหรือว่า รถสปอร์ตสี่ที่นั่งอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะผมอันนี้ซื้อเก็บได้นะผมแล้วก็เป็นรถของศูนย์ Ford Thailand ด้วยนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube Good Car รถซิ่งด้วยนะอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจ Good Car รถซิ่งนะผมโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ